ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel กันดีแล้วนะครับผมมาพบกับไอ้หนุ่มหน้ามีธีรชัยเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกยอดวิวยอดไลค์นะครับผม โอเคนะครับผม ตัวไหนสงสัยอะไรมีข้อติชมก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังจริงนะครับอ่าผมจะเอาไปปรับปรุงและแก้ไขครับผมมาตอนนี้ขอขยายเพิ่มนะครับผม อ่าพบกับใบงานที่สิบครับการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก และการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกอ่าโอเคครับผมพูดถึงการคูณ นะ ดูนะครับ ถ้าเราคูณคูณตัวธรรมดาก็จะไม่ติดลบใช่ไหมครับผม ถ้าเราคูณจำนวนเต็มบวก อ่าจำนวนเต็มบวกกับเต็มลบ ก็จะได้จำนวนเต็มลบครับผมหรือคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก ก็จะได้ลบแค่นี้ครับผม ถ้าเราคูณจำนวนเต็มลบ กับ จำนวนเต็มลบเหมือนกันก็จะได้จำนวนเต็มบวก โอเคครับผม เห็นไหมถ้าเครื่องหมายเหมือนกันถ้าจำนวนเต็มลบเหมือนกันจะได้บวก อ่าโอเคไหมครับผม ถ้าจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกก็ได้จำนวนเต็มบวกเห็นไหมครับผม ถ้าจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกก็จะได้จำนวนเต็มบวก ถ้าคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบก็จะได้จำนวนเต็มบวกถ้าเหมือนกันโอเคมาดูข้อต่อมาแล้วครับผม
เพิ่นเฮ็ดลูกตื่นแม่นบ่
ไม่ใช่ มันตื่นตื่นตื่นนานแล้ว อ่าโอเคมาดูข้อต่อไปครับผมหกสี่ก็ยี่สิบสี่ครับ โอเค อ่า แปดห้าสี่สิบโอเคไม่ติดลบนะ สิบเอ็ดคูณหกก็ หกสิบหกอ่า สองคูณเจ็ดก็ แปดสิบสี่ สิบสามคูณแปด สามแปดสามยี่สิบสี่ ห้าร้อยสี่ครับผม อันนี้สองร้อยยี่สิบห้า โอเคสามร้อยเก้าสิบ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งไหม ลองดูครับผม สาม สี่
เต้ย อาจืน อาจืนเหรอ
สามสี่ สามสี่
น้อยจืนละไว้พี่น้อง
อ๋อ สี่เจ็ดสามครับผม สี่เจ็ดสามนะครับผม โอเคครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อ่าห้าสิบเจ็ดคูณสอง ห้าสิบเจ็ดคูณสิบสองครับ สองสิบสี่ สิบเอ็ดโอเค เจ็ด ได้ห้าโอเค สี่แปดหกหกแปดสี่ครับผม หกแปดสี่ อันนี้หกสิบสี่คูณสิบหกสิบแปดคูณสี่ สิบสี่ โอเคสามสิบสอง หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแปดเป็นหก ตกลงมาได้สอง ห้า เก้าห้าสองครับผม โอเคครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการคูณธรรมดาใช่ไหมครับผมสำหรับจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก ก็เป็นการคูณเลขธรรมดาเชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับผม โอเคตอนนี้จะผ่านไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันง่ายอยู่แล้ว น้องๆทำได้อยู่แล้วครับผมตัวนี้จะลบนะครับผม โอเคครับผม มาดูครับข้อต่อมาครับผม จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ก็คูณเลยครับผม สี่ สี่ สิบหกครับผมลบสี่คูณลบสี่ก็ได้สิบหกเฉยๆ โอเคลบแปดคูณลบหกก็ได้สี่สิบแปดเฉยๆไม่ติดลบนะครับผมเห็นไหมครับจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบเอา จำนวน ลบ คูณ จำนวน ลบ เท่ากับ จำนวน บวกแค่นั้นครับผม ลบกับลบคูณกันลบกับลบคูณกันได้จำนวนเต็มบวกจำนวนบวกจำนวนบวก อันนี้ก็ได้แปดสิบแปด อันนี้ก็ได้ แปดสิบสี่ อันนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับผม เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า อ่าโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็สองร้อยยี่สิบห้า อ่าสองร้อยยี่สิบห้าเอา เอามาดูข้อนี้ครับผม ข้อข้างบนนี้ผมเขียนผิดหรือเปล่า ยี่สิบห้าคูณเก้า แล้วก็สองร้อยยี่สิบห้า เอา โอ้ตัวนี้ได้ร้อยครับผมตัวนี้ได้ร้อยขอโทษครับ ตัวนี้ได้ร้อยนะ ร้อยยี่สิบห้า โอเคครับผมอันนี้ก็ได้สามร้อยเก้าสิบเห็นไหมครับไม่ติดลบนะครับผม ห้าสิบสามคูณสิบสองอ่ะห้าสิบสาม คูณสิบสอง หก เป็นสิบ สามห้า อันนี้หกสามหก หกสามหกครับผม อ่ะห้าสิบเจ็ดคูณสิบสอง ห้าสิบเจ็ดคูณสิบสอง สิบสี่ สิบเอ็ด เจ็ดห้า สี่แปดหกแปดสี่ครับผม อันนี้ข้อสุดท้ายครับผม หกสิบสาม คูณสิบสามครับผม ไม่เอาลบมาเลยครับเพราะว่าคูณยังไงก็ได้บวกอยู่แล้ว สามสามเก้า สามหกสิบแปด ได้สามได้หก ได้เก้าได้หนึ่ง ทดหนึ่ง เป็นแปดแปด ร้อยสิบเอ็ดครับผมเห็นไหมครับผม คูณจำนวนเต็มลบจำนวนลบกับจำนวนลบก็ได้จำนวนบวกครับผม เราไม่ต้องไปคิดมากนะครับผมโอเคนะ โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม